เนื่องใน โอกาส ที่ ทั้งสามท่านนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วย คุณไพรัตน์ ร่วมชาตินะครับผอ.กลุ่มส่งเสริม และพัฒนาการจัดการ และผอ.ชินเทพ เชษฐ์เจริญรัตน์นะครับผอ.กลุ่มจัดตั้ง อีกท่านหนึ่งก็คือคุณมัณฑนานะครับพุทธไสยนี่เป็นพนักงานพิมพ์ทั้งสามท่านนะครับ ได้ครบวาระ นะครับอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ นะครับก็ใน ระบบราชการเรา ก็ถือว่าท่านได้ ได้ทำงานจนถึงวาระ ที่ที่จะต้อง อำลาจากพวกเรานะครับครบ หกสิบ ปีก็ถือว่าท่านเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถแล้วก็เป็น ผู้ที่มีความอดทนนะครับอดทนจนถึงเกษียณอายุราชการนะครับ ผมเองก็อยากจะอวยพรนะครับให้ทั้งสามท่าน นะครับจงประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับแล้วก็ ปลอดภัยจากโรคภัยทั้งหลายนะครับโรคอันตรายทั้งหลายที่เข้ามาก้าวก่ายก็ให้ อันตรธานหายไปนะครับและขอให้ หลังจากที่ท่านได้เกษียณอายุแล้วกลับไป ออยู่บ้านหรือว่าไปปฏิบัติงานอื่นนะครับก็ขอให้ท่าน นะครับได้ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ อยู่บ้านนะครับก็อย่าอยู่เฉยๆนะฮะก็ ต้องทำนะต้องมีเรื่องที่ต้องทำนะครับเพราะ ร่างกายเรานะครับยังยังยังแข็งแรงกันอยู่นะฮะดูแล้วสุขภาพก็ยังดีอยู่ยังดูแล้วไม่น่าจะเกษียณด้วยซ้ำนะครับก็ ขอให้ ครับอยู่บ้านก็ทำงานนะครับมีอาชีพเสริมอะไรก็ก็ทำ นะครับเพื่อเพื่อจะได้ไม่เหงาเนาะไม่เหงาแล้วก็ มีอาชีพด้วยแล้วก็ได้ทำความเจริญให้กับ ให้กับสังคมด้วยนะถ้ามีโอกาสถ้าไปช่วยสังคมได้ ก็ก็น่าจะเข้าไปทำตรงนั้นนะครับเพราะว่า ถ้าเราปล่อยให้ร่างกายเราอยู่เฉยๆเนี่ยนะฮะเดี๋ยวมันจะร่วงโรยนะครับร่วงโรยแล้วก็ เดี๋ยวมันจะนะเหงามันจะเหงามากนะฮะแล้วก็สุขภาพแล้วก็จะตามมาไม่ดีด้วยนะนะครับอันนี้ก็ขอขออำนวยอวยพรนะครับให้ทั้งสามท่านนะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญครับ